สวัสดีครับอีกครั้งนะครับ กับคลิปที่3ของเรานะครับจากร้านพี่น้องเกษตรยนต์ ร้านตั้งอยู่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมมาวันนี้ คลิปที่3กับการรีวิวฮิโนโมโต้เลือดสายเลือดสมุนไพรแท้นะครับ E224 นะครับ22แรงม้าครึ่งนะครับ3สูบนะครับสภาพภายนอกยางหน้าคลิปยางหลังก็ชำรุดมีแตกนะครับตามสภาพนะครับอันนี้รถประมูลมานะครับครับผม เพิ่งมาสดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานไทยเกียร์ธรรมดานะครับผม3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง speed high กับ low นะครับ PTO 3 speed นะครับดับปรับระดับได้ทุกระดับนะครับผม อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยฟังก์ชันก็ค่อยลูกค้าสนใจก็ค่อยมาดูกันนะครับว่าการใช้งานมีอะไรบ้างนะครับผมจะบอกคร่าวๆก่อนเพราะต้องการประหยัดเวลานะครับชั่วโมงละ 1,549 ชั่วโมงนะครับ ครับผมระบบไฟแต่ ดังนะครับจะเรียกจะนั่นหน่อย โอเคนะครับ เกียร์ปกติธรรมดาโฟวิน2เพลานะครับ2เพลาเนียบๆนะครับ แห้งมากนะครับ มาดูภายใน นะครับ3สูบนะครับเครื่องยนต์3สูบ สภาพ แห้งนะครับแห้งกริบเลยนะครับไม่มีแบบเยิ้มนะฮะ เครื่องยนต์นะครับ หม้อน้ำ นะครับ น้ำเต็มนะครับไม่มีรั่วนะครับหม้อน้ำดีนะฮะ ของเรานะฮะ โอเค ลองดูเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงครับผม ครับเสียงประมาณนี้นะครับ เร่ง นี่นะครับเครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ ครับไม่มีควันสำลักออกมานะครับเร่งในเครื่องเสมอนะครับผม ครับ โอเคครับเรามารีวิวการทำงานอีกรอบนะครับ ยกขึ้นยกลงปกตินะครับ ครับผม โยปั่นตัวนะครับ ครับผมฮิโมโต้ของเราจะค่อนข้างจะดีมันจะรอดไปจัดนะครับตัว PTO โอเคครับทดสอบการทำงานเดินหน้าก็เกียร์ อันนี้ติดโฟวินไปเลยนะครับ2เพลา เลยจะไม่ครับไม่มีหอนนะครับฟังเสียงดีๆนะครับ เพลาหน้านี้จะไม่มีหอนนะครับเบรกนี่ดีนะครับเอียดเลยนะ ครับผม ก็จะมีปูพังโรตารี่นิดนึงครับตามสภาพจอดนานนะครับจากญี่ปุ่นนะครับโอเค ไม่มีหอนนะครับไฟ จะมีปัญหาเรื่องไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวติดอยู่นะ ติดนะครับไฟเลี้ยวนะครับไฟหลังมีไฟสองท้ายนะครับโอเค วิ่งอีกรอบนึงไฟหลังมา โฟวีนะครับ22แรงครึ่งนะครับลุยนาได้สบายนะครับมีโรตารี่ให้พร้อมนะครับ เบรกนี่ครับผม สังเกตเพลานี่จะดีไอ้เพลาหน้าที่ไม่ห่อนเลยนะครับ ครับ 1,500 กว่าชั่วโมงนะครับ เราลองไปปั่นในไร่ให้ดูนะครับ เบรกอิสระนะครับซ้ายขวานะครับ นี่ก็จะ <laughs> เพิ่งรีวิวตัวเมื่อกี้ไปเดี๋ยวลองใหม่โอเคนะครับ ตัวนี้อันนี้2 แรง ลงนาได้สบายนะครับจะพูดถึงก็เทียบคูบูต้าได้สบายนะครับ กระจุยกระจายนะครับกระจุยกระจาย22 แรงนี่ไม่ต้องห่วงครับนี่ขนาดปั่นในร่องอ้อยนะครับเนี่ย ปั่นนาได้สบายนะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องติดลงติดลมนะครับ ความกว้าง120นะครับ PTO โรตารี่นี่104นะ ถ้าคนใดสนใจลงนานะครับ โชเฟอร์อาจจะกระตุกกระตักเนื่องจากหลายคันนะครับอาจจะไม่คล่องนิดนึงนะครับโอ้โหนี่ ตุกๆนี่นะโห เนี่ย เดี๋ยวลองย่างสูงให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะตัดเรื่องเวลาในคลิปนี้นะครับ ตัวนี้นี่เสนอขายไปเลยนะครับ109,000นะครับผมเพราะมันตัวค่อนข้างจะขนาด แรงม้าเยอะนิดนึงขายตามแรงม้านะโฟบินด้วยสภาพคลิปเลยนะ โอ้โหนี่ครับ ขนาดดินในไร่อ้อยนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงนะ คงไม่ต้องบอกนะว่า หญ้าที่จะกระจุยแค่ไหนนะครับผมรอบจัดมากนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องปั่นนานะครับสบายนะครับผมสบายเลยนะครับ ขนาดนี้นะครับ ออกอย่างนี้เลยนะฮะ ออกอย่างนี้เลย นะออกนี้เลยนะครับผม ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะทิ้งราคาไว้หน้าคลิปอีกเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง ครับตัวนี้109,000นะครับ109,000นะครับ ขายกันไปเลยนะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวไทยทุกคน นะครับผมขอบคุณครับ ท่านใดติชมอะไรก็ขอให้คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณที่ได้รับการรับชมนะครับมีอะไรที่ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ